มีเกร็ดความรู้เล็กๆมาแนะนำนะครับสำหรับการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ เมื่อแกะออกมาแล้วนะครับ ให้ดูที่หน้าสัมผัสของตัวเจ้าชามคลัตช์หกรูกับหกขานะครับ ตัวนี้จะเป็นหกรู นี่ครับ กรณีที่เจ้าตัวเนี่ยเป็นเส้นแบบนี้นะครับ เป็นเส้นเยอะๆลึกๆอย่างเงี้ยครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ถึงกับว่ากัดกินตัวเนื้อเนี่ยลงไปลึกมากนะครับ แต่แค่หน้าสัมผัสเป็นเส้นนะครับ อ่า ตัวนี้ยังสามารถเอาไปแก้ไขได้โดยการเอาไปให้โรงกลึงปาดหน้าเรียบให้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ ปาดแค่เรียบนะครับ เห็นไหม มันจะไม่ลึกมากนะครับ มันจะไม่เสียระยะความห่างของตัวร่องหกรูหกขานะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่โดยที่ยังเป็นของแท้ติดรถนะครับ ถ้าทำการเปลี่ยนใหม่ก็หลายตังค์ ตัวนี้ก็สามารถเซฟต้นทุนให้ลูกค้าไปได้เยอะเลยนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ถ้ามันเป็นร่องเนี่ย การที่มันจะบีบกับผ้าคลัตช์เนี่ย มันก็จะไม่เต็มหน้าสัมผัส ก็อาจจะทำให้คลัตช์เนี่ยเขาจับตัวช้าลง มันก็เลยจะเกิดอาการลื่นได้ง่ายนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ